ก็สวัสดีครับผม บล็อกวันนี้นะครับ นี่ครับเห็นเขาทำกันนะครับ ข้าวโพดแล้วก็จะมีชีสนะครับ แบบเยิ้มๆแต่เราได้แค่นี้แหละ ชีสเยิ้มๆมันก็ไม่เยิ้มมากเท่าไหร่นะ เนี่ยเยิ้มไหมไม่เยิ้มเนาะ ดูว่ากินได้ไหม เดี๋ยวเรากินข้าวก่อนครับ ข้าวปลาเป็นปลาปลาลุยสวนนะครับ กับข้าวปลานะครับของเซเว่นนะครับงบประมาณวันนี้หมดไปเกือบหนึ่งร้อยบาทเยอะ โอ้หลังจากไปสอบมาฮะ เราก็ต้องหาอะไรกินอร่อยๆก่อนฮะ อืม หอม รสชาติเข้มข้นฮะ มันเป็น ปลาลุยสวนนะครับปลาลุยสวน อืมร้อน อืม อร่อยครับ กินข้าวเสร็จเราจะตบด้วยของหวานนะฮะ อืม เครื่องเคียงนี่เต็มไปหมดเลย มีคำนะครับคำโอโอฮะอือหือ อือหือ ใส่เครื่องเคียงไปนี่อร่อยฮะ ก็ต้องนอนพักผ่อนให้เยอะๆหลังจากไปสอบเสร็จมาแล้วนะ ช่วงนี้ก็จะเป็นการพักผ่อน พรุ่งนี้เช้าตื่นมาวันจันทร์ เราก็ต้องวางแผนการทำงานว่า วันนี้เราจะทำทำอะไรบ้างทำอะไรบ้าง ในทุกๆวัน ต้องมีการพัฒนาครับ คนเราจะไม่อยู่กับที่หรอก อืม หมดแล้ว อืม ต่อไปมาดูใกล้ๆกันนะฮะ เราจะกินนี่นะฮะ อืม แต่พอดีน้ำอันนี้มันเยอะไปหน่อย แล้วกินได้ กินกับชีส มา อื้อหือ หมดเกลี้ยง กินเสร็จก็ได้เวลาไปนอนพักผ่อนครับผม ตบท้ายด้วยคาพีช แลคโต เป็นเครื่องดื่ม ประจำผมเลย โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สามารถคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ติชมกันได้นะครับสำหรับวันนี้ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ